ตอนนี้เราก็ check out จากโรงแรมที่ฮอยอันแล้วนะคะ เรากำลังรอแท็กซี่นะคะ เพื่อไปส่งเราที่บาน่าฮิลล์นะคะ ก็ทีมจองแท็กซี่จากที่โรงแรมนะคะ ก็คือเจ็ดเจ็ดแสนดองประมาณหนึ่งพันนิดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไป Grab อะค่ะประมาณหกหกแสนสองก็คือมันต่างกันแค่ประมาณร้อยกว่าบาทเราก็เลยไปกับโรงแรมดีกว่าเผื่อมีอะไรที่เราแบบเออมันไม่โอเคเราจะได้ complain มากับทาง โรงแรมได้นะคะเดี๋ยว ไปขึ้น cable car กันค่ะก็คืออ่าจริงๆแล้วจากฮอยอันไปที่บาน่าฮิลล์นะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเราตรงมาจาก danang นะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ มันก็จะใกล้กว่าจากดานัง แต่ที่นี่อาจจะไกลสักนิดนึงนะคะไปกันเลย บรรยากาศข้างทางนะคะ ทุ่งหญ้าสวรรณา <laughs> คือทุ่งข้าวนั่นเอง วิวสวยเชียว โอ้ เราเห็นภูเขาโน
ก็ยังทำให้เป็นเหมือน่เดิม
น นี่นะคะทางสวยด้วย เขามี speed limit นะคะ ที่นี่ก็คือเขาจะขับไม่เร็วนะคะตำรวจเยอะเขาบอก ถึงแล้วนะคะ ที่จะขึ้น cable car ก็คือแท็กซี่เขาก็พาเรามาส่ง cable car ที่เราจะไปของโรงแรมนะคะ มันจะแยกจากคนที่ไปแบบปกติทั่วไปนะคะ นี่เราจะไป cable car ของโรงแรมเมอร์เคลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ ข้างใน นะคะ เราต้องมาซื้อ cable car ตรงนี้นะคะ เพื่อขึ้นไป Hi, we want to buy the ticket, the cable car.
You stay.
Yeah, we stay, yes.
You have me check in first.
Okay. อ๋อ เราเช็คอินที่นี่ได้เลยนะคะ Hi. อันนี้คือเอ่อตั๋ว cable car นะคะ คนละสี่แสนห้านะคะ สี่แสนห้าหมื่นดอง <laughs> เราเราจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะคะ ไปชั้นหนึ่ง ไปขึ้น cable car ชั้นหนึ่ง อันนี้นะคะ เป็น จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ที่ชั้นที่เรามานั่งรอ cable car นะคะ ชั้นหนึ่ง เด็กเยอะมากจ้ะ <laughs> ไม่รู้ไปทางไหน เนี่ยนะคะ เราจะไปขึ้น cable car <laughs> Thank you. เนี่ยเราจะมาขึ้นตรงนี้นะคะ cable car ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ คือ cable car ที่นี่นะคะ มันจะวนตลอดเราไม่ต้องรอให้คนเต็มเราขึ้นได้เลยนะคะ นี่ตอนนี้ทีก็มีกับพี่บุ๋มแค่สองคนนะคะ ดีจัง หรือเปล่าสองคนหรือเปล่า ใช่สองคน ได้ค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ อู้ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทีนขึ้น cable car ขนาดนี้ เสียว อุ้ยดูวิวสิทุกคน นี่ อุ้ยแต่ว่าเป็น cable car ที่ปลอดภัยมากๆนะคะ อันนี้เขาสร้างโดยบริษัทที่ออสเตรเลียนะคะ บริษัทของออสเตรเลีย เดี๋ยวทุกคนจะเห็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำตกเลยนะคะ คอยดูให้ดี อุ้ยฟินน่ะ อุ้ยนี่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  อ่าแล้วนะคะ เฮ้ยโย เออ
My God, again, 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 no.
เออมันก็น่าเสียวนะทุกคน
Oh my gosh.
<laughs> ว้า
It's little bit wobble and
เย่
when it's moved to when they change the height,
ฮะ
it's move, it keep going up and up.
ดูดิ มันมีเต็มไป หมดเลยนะคะ
Think to go fast again.
อุ้ยมันเสียวตอนที่แบบว่ามัน
See? เออมัน change when เออ when they change the height อ่ะ
up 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 อะที่มันแบบว่ามันเขาจะเปลี่ยนความแบบความสูงนะทุกคนมันจะเสียวตรงเนี้ย
โอ้ดันนี่กลัว
โอ้ย พี่บุ๋มก็อย่ามองสิ เวลามันเปลี่ยนมันจะกระดึ้งกระดึ้งเลยนะนี่คือเราเกรงมากเลยอะ
เออใช่
มันสามสิบนาที
I feel so tense. นันนี่มันสูงมากเลย very high อ่ะ
นี่นะคะ มันก็คือจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย so excited.
How long have you been on it already?
Oh, not even ten, maybe five. ทุกคนสามสิบนาทีแล้วเราก็แบบ <laughs> freaking out มากเลยนะคะ
Just when when I come up I just like you
พี่บุ๋มก็กลัวทิงก็กลัว
ฮะ
No, you just need to be calm. พี่บุ๋ม you just close your eyes.
ไม่ได้ I close my eye I ก็
เราต้องหลับตานะ คะนี่ มันสูงมากแล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วอะเห็นปะอันเนี้ยถึงได้บอกให้เอาเสื้อแขนยาวมา
เออ the weather get
Should come, Danny. It's so excited. You should. Woo, this is good.
Yeah, I have to.
Yeah, my adrenaline is like, oh God.
มัน
Woo. ทุกคนมองต่ำไม่ได้นะคะ ใครที่กลัวความสูงคือ มันเสียวมาก <laughs> เออมัน
มันน่ากลัว
มันก็ตื่นเต้นนะ คนที่กลัวความสูงก็คือมันแบบเออมันแบบ
I think it's higher than your Eiffel Tower.
Higher, of course. Oh, I'm shaking now.
น้ำ
ไม่ รถอะไม่ shaking แล้ว นี่ มาสูงขึ้นเรื่อยๆ พี่บุ๋มอันนี้มันจะดีขึ้นแล้วนะคะ มันจะไม่ค่อยสูงละ เลเวลมันจะคล้ายๆ เห็นปะนี่นะคะ เขาลงกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือคนที่ไป one day trip นะคะ
Maybe you can get the elephant down.
อ้า
You see elephant.
วสวย อ่ะ
They take too long to
นี่เราอยู่ตรง Cable car โอ้ดู มันแบบมันเสียวมากเลยนะ แต่ว่า ว้าว my god อันนี้แบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว้าวมากเลยอะ
โอ้ยโอ้ยน้ำสวยมากเลยคุณทีนมาดูแล้วแล้วแล้ว
ทุกคนดูสิ มันสวยมาก my god มาก ว้าว สวยมากๆ เป็นน้ำตก คนมันสวยมาก แล้วมันก็โคตรเสียวเลยในใจแบบวูบวูบวูบเหมือนเราขึ้นแบบ
Very scary ลูก
เออ ไอ้นี่มาเลยอะดูดิ ดูดิ มันไปเร็วมากเลยนะคะ มันจะวึ้ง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  Oh my god, good experience. โอ้
Look
เฮ้ย
I'm scared อันนี้
สามสิบนาทีนะคะ
ฮะ
พี่บุ๋มกลัวนะคะไอ้
No it's โอ้ยดีเนาะได้ส่วนตัวมากเลย
ทุกคนคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราขึ้นมาที่ความสูงเท่าไหร่ แต่ว่ามันเริ่มหนาวมากแล้วนะคะ เริ่มอากาศเริ่มเย็นละ ต่างจากฮอยอันมาก แล้วตอนนี้คือหมอกเนี่ยค่ะเห็นปะคะหมอกหมอกมาแล้วนะคะ เต็มเลยแล้วแจ็คเก็ตยีนตัวเดียวจะเอาอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ ไอ ชอบ
Oh my god โอ้ดูดิ หมอกลงแล้วอะ
โอ้ยมองไม่เห็นความสูงแล้วอะ
มืดตึ๊ดตื่อเลยนะคะ ตอนนี้คือแทบจะมองไม่เห็นอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมันมีแต่หมอกไปหมดเลยนะคะ เนี่ยขาวๆนี่คือหมอกนะคะ เนี่ยมืดตึ๊ดตื่อแล้วเราก็อยู่กันสองคนนะ แล้วก็กลัวทั้งคู่ ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้ <laughs> ก็กรี๊ดอยู่ในนี้นะ แต่พอมีหมอกก็มันไม่เห็นข้างล่างมันก็โอเคนะ อันนี้คือถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จะเห็นแบบว่า <laughs> เหมือนเป็นเวทมนต์อะทุกคน เนี่ยดูดิ เป็นหมอกอะในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะทุกคน ตึง ไปค่ะ <laughs> คนกลับเยอะมากนะคะ เขาไม่ได้นอนที่นี่นะคะ เขามาแบบเป็นแบบ one day trip นะคะ เขาก็เลยกลับ ส่วนเรานอนที่นี่เราเลยไม่ต้องมามาเร็วนะคะ เรารอให้คนลงไปหมดก่อน นี่ ถึงแล้ว แต่แป๊บเดียวเองอะ <laughs> มัวแต่กรี๊ดแล้วนะคะ คนเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะลงกันเกือบหมดแล้วแหละ เหลือคนที่พักอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อนะคะ ไปขอไปเช็คอินก่อนนะคะ <laughs> โอ้ว้าวแน่เช็คอินที่เมอร์เคียวเราก็มาเช็คอินตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างบน คนเยอะมาก มีคนจะลงไปก็เยอะนะคะ คนมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess